จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจีตอนที่แปด บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ถ้าทำผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่แห่งนี้ด้วย ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะชนะศึกช่วยเราด้วย เสียงเรียกนั้นดังมาจากฝั่งน้ำเมงอันเชี่ยวกราก ร้อยเอกชนะศึกหันขวับกลับไปมอง ต้องตาเบิกกว้าง เมื่อพบว่าเจ้าฟ้ายอดเสืออยู่ในสภาพที่ทั่วทั้งร่างโชกเลือดแดงฉานไปหมด และกำลังถูกใครบางคนฉุดลงใต้ท้องน้ำเมงด้วย ท่านเจ้า เขาตะโกนขึ้นสุดเสียงพร้อมกับความเจ็บปวดรวดร้าวแผ่กระจายไปทั่วทั้งร่าง และทำท่าจะลุกพรวดพราด แต่ก็ลุกไม่ขึ้น คงจะฝันร้ายสินะ น้ำเสียงใสๆมีกังวานดังขึ้นไม่ห่าง ร้อยเอกชนะศึกกระพริบตาอย่างยากลำบาก มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อย แต่เขากลับรู้สึกแสบตาเป็นกำลัง ครู่ต่อมาภาพตรงหน้าค่อยๆปรากฏชัดขึ้นทีละน้อยทีละน้อย แต่ก็ยังพร่ามัวอยู่ดี กระหายน้ำจัดจนลำคอแห้งผากเป็นผุยผง น้ำ ขอน้ำกินหน่อย เขาหลุดปากเป็นเสียงแหบโหย ร่างกายขยับได้เพียงเล็กน้อย เพราะอาการปวดระบมแผ่ซ่านไปทั่ว เดี๋ยวก่อนสิ นอนอยู่จะกินน้ำได้ยังไง ต้องลุกขึ้นแล้วก็ค่อยๆลุกนะเดี๋ยวจะมาตายเอาง่ายๆ เพราะกระรุ่งกระริ่งเหลือเกิน เจ้าของเสียงเจือยแจ้วไม่พูดเปล่า แต่ช่วยประคองศีรษะนายทหารหนุ่มให้ลุกนั่งอย่างยากเย็น พร้อมจ่อกระติกน้ำสนาม เข้าที่ปากของเขาอย่างนิ่มนวล ชนะศึกได้สติเต็มที่ ค่อยๆดื่มน้ำนั้นทีละนิดทีละนิด คืนดื่มอักอักสำลักตายแน่ จากนั้นทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับก็ยังมองไม่ชัดอยู่ดี แต่รับรู้รสสัมผัสอ่อนนุ่ม และกลิ่นหอมอ่อนๆ เขารู้ได้ทันทีว่าเป็นกลิ่นกายผู้หญิง ช่วยบอกผมที ที่นี่ที่ไหน แล้วคุณเป็นใคร แหมฟื้นขึ้นมาก็ถามเป็นชุดเลยนะ ดูไปฟังไปก่อนสิจ๊ะ เขาพักสายตาลงอีกครั้ง แล้วเปิดเปลือกตามองเจ้าของน้ำเสียงใสๆห้วนๆ กลิ่นกายหอมกรุ่นให้เห็นเต็มตา และแล้วภาพของหญิงสาวผิวขาวละเอียด เจ้าของปากนิดจมูกหน่อยรับกับใบหน้ารูปไข่ ดวงตากลมโตคู่นั้น อยู่ภายใต้ขนตางอนอ่อนช้อย คิ้วเรียวเข้มก็ประจักษ์ชัดขึ้นในคลองจักบุ เขาสลัดหน้านิดนึงเพื่อให้ภาพนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คุณจะมองฉันไปถึงไหน เธอถามเขาเพื่อให้หลุดออกจากภวังค์ ผมยังไม่ตายหรือนี่ ถ้าตายจะดื่มน้ำได้เหรอ พูดบ้าๆ เธอค้อนขวับ ที่นี่ที่ไหน แล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ร้อยเอกชนะศึกถาม พร้อมกอกตามองไปรอบๆเพิงพัก ลักษณะบอกว่าสร้างขึ้นเป็นการชั่วคราว ใช้วัสดุธรรมชาติเรียบง่าย ฐานชั่วคราวขององค์การปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตย เอ็น จี โอ แห่งลุ่มน้ำสารวิน เขาหลุดคำพูดประโยคนั้นออกมา ถูกต้อง และที่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ ก็เพราะคนของคุณนั่นแหละพามา ใคร แล้วตอนนี้อยู่ไหน ไม่รู้สิ เขาไม่ได้บอกชื่อ ฉันก็ไม่ได้ถามชื่อแซ่ไว้ด้วยสิ แต่เวลานี้น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ คนของฉันบอกว่าเขาไปไปมามา เหมือนจะคอยหาข่าวอะไรบางอย่าง แต่ก็ไปไม่นาน เพราะท่าทางจะเป็นห่วงคุณอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน คุณชื่อ ฉันชื่อดาวราย หญิงสาวบอกชื่อตัวเองอย่างคล่องปาก ผมชนะศึก ชายหนุ่มแนะนำตัวเองบ้าง แล้วพูดอีก คุณดาวรายช่วยไปตามคนคนนั้น มาพบผมที ไม่ได้หรอก หญิงสาวตอบกลับทันควัน ทำไมล่ะครับ ก็เขาไม่ยอมให้ปลดอาวุธ ฉันให้เข้ามาในนี้ไม่ได้นะสิ เพราะเป็นหลักปฏิบัติของเรา หากจะเข้ามาในฐานจะต้องปราศจากอาวุธ ทำไมมีหลักเกณฑ์แบบนั้นด้วย อ้าว ที่นี่ไม่ได้มีแต่เชื้อชาติไทยใหญ่อย่างคุณแต่เพียงผู้เดียวที่ไหนเล่า คุณชนะศึกเอ๋ย ที่นี่มีคนทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ที่มีอุดมการณ์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ รวมทั้งชนชาติว้าที่ถล่มเมืองของคุณซะล่าเป็นหน้ากองด้วย ฮะ ไอ้พวกว้าแดง มันอยู่ไหน ผมจะฆ่ามัน ร้อยเอกชนะศึกโพลงขึ้น ด้วยความลืมตัว ด้วยความแค้นที่ฝังแน่นในจิตใต้สำนึก ดาวรายกระแทกเสียงแหลมปี๊ดใส่หน้า พวกคุณก็เป็นเสียแบบนี้แหละ สัญชาตญาณจิ้งจอกด้วยกันทั้งนั้น เออาอะไรก็จะฆ่าจะแกงกันท่าเดียว ใช้สันติไม่เป็นเสียเลยหรือไง บ้าที่สุด ผมขอโทษคุณไม่เป็นผมคุณไม่มีทางรู้หรอก นายทหารเลือดไทยใหญ่ได้สติเสียงอ่อนลง ดาวรายถอนใจเฮือกใหญ่ เอาล่ะเอาล่ะเรื่องของคุณก็คือเรื่องของคุณส่วนเรื่องของฉัน ถ้าตราบใดที่คนของคุณไม่ยอมให้ปลดอาวุธคุณก็ไม่มีวันได้พบกับเขาอย่างแน่นอน ไหนๆคุณก็ช่วยผมมาถึงขั้นนี้แล้วช่วยผมอีกสักหน่อยเหอะ ร้อยเอกชนะศึกวิงวอน หญิงสาวทำท่าจะผละจากไปแต่ก็หันมาถาม จะให้ช่วยยังไงกับทหารหัวรั้นอย่างพวกคุณ ดาวรายกระแทกเสียงขุ่นใส่หน้า คุณช่วยไปบอกคนของผมว่าผมฟื้นแล้ว และต้องการพบเขาให้ปลดอาวุธซะชั่วคราว ไม่เช่นนั้นไม่ต้องพบกันอีกเลย เธอไม่ต่อความยาวในเรื่องนี้อีกบอกก่อนออกไปว่า เดี๋ยวฉันจะให้คนเอาอาหารกับยามาให้ ไม่อยากจะให้แผลอักเสบก็กินยาซะนอกนั้นก็ไม่เป็นอะไรมากนอกจากฟกช้ำดำเขียวภายนอก ส่วนอาการช้ำในพักรักษาตัวสักอาทิตย์ก็คงหาย หญิงสาวพาเรือนร่างระหงจากไปแล้ว ชายหนุ่มได้แต่ถอนใจเฮือกใหญ่ เพราะเจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกาย แต่ก็หลุดปากออกมา ดาวราย ชนะศึกสังเกตสถานที่แห่งนี้อีกครั้งและพบว่าภายในเพิงพักชั่วคราวเล็กๆแต่มิดชิดแห่งนั้นยังมีแคร่ไม้ไผ่แบบเดียวกับที่เขานอนอีกสองอัน แต่ไม่ปรากฏว่ามีร่องรอยคนนอนแต่อย่างใด หันกลับมาสำรวจตัวเองพบว่าร่างกายส่วนบนเปลือยเปล่า มีเพียงผ้าห่มผืนบางคลุมไว้ถึงหน้าอก และมีผ้าพันแผลโปะอยู่หลายแห่ง ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆกลับต้องหน้านิ่วเพราะรู้สึกร้าวไปทั้งแผ่นอก ค่อยๆขยับแขนขยับขาดูอีกครั้งจึงรับรู้ได้ว่าทุกอย่างยังปกติ แค่ปวดตึงเพียงเล็กน้อยเป็นบางจุด ยกสองมือขึ้นลูบคลำใบหน้าของตัวเองก็ไม่พบบาดแผลใดๆนอกจากหนวดเคราครึ้ม เราหมดสติไปกี่วันกันวะนี่หนวดเคราถึงได้ยาวแบบนี้แล้วเรารอดมาได้ยังไง ทำไมนึกอะไรไม่ออกเลย แต่จำได้ว่าก่อนหมดสติไปปืนใหญ่อันเป็นที่รักแห่งเราโดนจรวดพวกมันเละทั้งสี่กระบอก เฮ้อ แล้วเวลานี้เจียงรัฐจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้เขาพึมพำด้วยอาการเจ็บแค้นกายใจ ครู่ต่อมา ปรากฏชายร่างเล็กผิวขาวเหลืองอายุราวยี่สิบเศษหน้าแคบตาตี่เหมือนลูกครึ่งจีนถือถาดไม้ที่ใส่อะไรหลายอย่างเข้ามา หยุดจ้องหน้านายทหารหนุ่มนิดนึง แล้วจัดแจงกับสิ่งที่อยู่ในถาด โดยไม่พูดไม่จาแม้แต่คำเดียว ร้อยเอกชนะศึกมองแวบเดียวก็รู้ว่า ในถาดใบนั้น มีทั้งยา อุปกรณ์ปฐมพยาบาล และชามข้าวต้มที่ไอร้อนยังลอยกรุ่นๆ ไอ้น้อง คุณดาวรายส่งมาใช่ไหม เขาถามออกไปเสียงแหบโหย ชายร่างเล็กเพียงแค่เหลือบตาขึ้นมองเขาแวบหนึ่ง ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมาจากปากเช่นเคย สองมือจับโน่นจับนี่ไม่หยุด ท่าทางจะเป็นใบ้ เล่าถามเสียงออกดัง ชนะศึกสรุปกับตัวเองในที่สุด ไม่คิดจะถามไถ่อะไรกับเจ้าหนุ่มคนนั้นอีกเลย จากนั้น จากนั้นหนุ่มหน้าตี๋ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดการทำแผลให้ร้อยเอกชนะศึกอย่างคล่องแคล่วว่องไว ท้ายที่สุดก็ยื่นส่งชามข้าวต้มให้ และชี้ไปยังยาที่จัดไว้ให้ ก่อนหมุนตัวเดินออกไปเงียบกริบ ไม่ผิดขามา พวกองค์การอิสระนี่มีอะไรแปลกๆ คนบ้าใบ้พิการยังรับเข้าเป็นพวกหมด แต่ก็ดีไปอย่างที่ไม่แบ่งเชื้อเผ่าเหล่ากอ ผู้กองหนุ่มว่าจบจัดการกับปากท้องของตัวเองทันที เพราะรู้สึกหิวจัด นับตั้งแต่เรียกความรู้สึกทั้งหมดกลับคืนมาได้ ครู่เดียวข้าวต้มอุ่นๆร้อนๆ ที่ตัวเขาเองก็บอกไม่ได้ว่าใส่เนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ชนิดใด ก็เกลี้ยงชาม แม้เวลากลืนจะเจ็บหน้าอกแปรบๆ แต่ความต้องการอยากจะหายไวๆ เรียกร้องอยู่ภายในลึกๆ เขาจึงฝืนความรู้สึกนั้นเสีย เสร็จแล้วคว้ายากับน้ำมาตบท้าย หนังท้องก็ตึง หนังตาก็เริ่มหนัก และเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียอีกครั้ง นานเท่าใดไม่ทราบได้ ร้อยเอกชนะศึกจึงรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อปรากฏเสียงของใครบางคนเดินเข้ามาในเพิงพักแห่งนี้ ตื่นแล้วหรือคะผู้กองกระดูกเหล็ก คุณดาวราย ทักผิดแล้วค่ะผู้กองดูให้ดีสิคะ เจ้าของเสียงนุ่มรื่นหูว่ากลับมา นายทหารหนุ่มกระพริบตาถี่ๆอีกครั้ง จึงเห็นอย่างเต็มตาว่า หญิงสาวผิวสีกล้วยสุกในตาคมวาวคนนั้นไม่ใช่ดาวรายอย่างที่เขาทักออกไป ขอโทษครับ ผมคิดว่าคุณเป็นดาวราย ไม่เป็นอะไรค่ะ ฉัน นามีน เป็นเพื่อนกับดาวรายค่ะ นามีน ร้อยเอกชนะศึก เพ้อเอ่ยทวนชื่อนั้น ค่ะ นามีน คงฟังดูแปลกๆไม่คุ้นหูสินะคะ แต่ถ้าผู้กองอยู่แถวแถวมันดาเรต้องไม่แปลกใจแบบนี้แน่ มอน เขาหลุดปากด้วยความประหลาดใจ ใช่ค่ะ ลูกหลานชาวมอญแท้พันเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่ทราบว่าคุณนามีนรู้จักชื่อของผมได้ยังไงครับ อ๋อ ลูกน้องของผู้กองเป็นคนบอกค่ะ ดาวรายขอให้ฉันเป็นธุระเรื่องที่ผู้กองขอ และตอนนี้ฉันก็พบกับลูกน้องของผู้กองแล้วด้วยค่ะ คิดว่าก่อนค่ำเขาน่าจะเข้ามาพบผู้กองที่นี่ได้ ตอนนี้เขากำลังไปทำธุระที่ไหนสักแห่งนี่แหละ เขาชื่ออะไรคุณนามีน พอจะรู้ไหมครับ เขาบอกฉันว่าชื่อสิบเอกอินตองค่ะ อินตอง ไอ้หมอนี่รอดตายด้วยหรือนี่ ชนะศึกโพลงกับตัวเองด้วยความดีใจ แล้วถามเสียงรัวเร็วขึ้น เขามีบาดเจ็บอะไรใช่ไหม วันแรกเห็นแค่เดินกระเพกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว และก็น่าจะไม่เป็นอะไรมาก เพราะขนาดแบกคนรูปร่างอย่างผู้กองมาถึงที่นี่ได้ ย่อมแสดงว่าแข็งแรงเอาการ ขอบคุณคุณนามีนที่ช่วยเป็นธุระให้ผมนะครับ ด้วยความยินดีค่ะ แผลของผู้กอง เทียนเต็งจัดการให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ สาวมอนในตาคม ถามพร้อมกับเดินเข้ามาชะโงกดู จนได้กลิ่นอายสาวหอมอวน เรียบร้อยดีครับ ท่าทางเขาคล่องแคล่วมาก แต่เสียดายที่เป็นใบ้หูหนวก ผมเลยไม่ได้ขอบคุณ นามีนปล่อยหัวเราะคลิกทันที ใครว่าเทียนเต็งเป็นใบ้ครับผู้กอง ร้อยเอกชนะศึกทำหน้าเหรอทันที อ้าว ไม่ได้เป็นใบ้หรอกหรือครับ ทำไมผมทักแล้วเขาไม่ยอมพูดล่ะ สงสัยคงจะกลัวผู้กองกระมังคะ เพราะชื่อเสียงของผู้กองใช่ย่อยที่ไหน ยิงปืนใหญ่ถล่มฐานยิงจรวดของทัพว้าแดงสะเละไปหนึ่งคัน แถมยังสั่งสู้จนวินาทีสุดท้าย ทั้งๆที่ไม่มีผู้ตรวจการหน้า แล้วก็พับคาฐาน ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมนายเทียนเต็งต้องกลัวผมด้วย คงจะไม่กลัวหรอกค่ะ ถ้าเทียนเต็งไม่ใช่คนว้า ฮะ หมอนั่นเป็นว้าแดง ชนะศึกหลุดปากเสียงดัง พร้อมกับความรู้สึกเสียวาบ เพราะหากไอ้หนุ่มร่างเล็กชนเผ่าว้าแดงคนนั้นต้องการจะฆ่าเขา ก็คงไม่ใช่เรื่องยากเมื่อเขาอยู่ในสภาพเช่นนี้ ไม่ต้องกลัวไปหรอกค่ะ องค์การของเรามีอุดมการณ์เช่นไร ผู้กองคงรู้ดี นามีนบอกยิ้มยิ้มก่อนยกนาฬิกาขึ้นดู ฉันคงต้องขอตัวก่อนนะคะ บ่ายมากแล้ว ต้องรีบไปเตรียมทำอาหารเอาไว้ ว่างจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ ขอบคุณครับ สาวมอนในตาคมพาร่างอวบอัดได้สัดส่วนออกไปแล้ว ร้อยเอกชนะศึกกลับเข้าสู่ห้วงความคิดอีกครั้ง คำถามมากมายผุดขึ้นมาในสมอง สิบเอกอินตองเพียงผู้เดียวที่จะเป็นคนไขข้อข้องใจทั้งหมด ก่อนฟ้ามืดเล็กน้อยร้อยเอกชนะศึกจัดการกับอาหารเย็นได้พักหนึ่ง สิบเอกอินตองก็พาร่างอันสูงใหญ่เข้ามายังที่แห่งนั้น โดยถูกปลดอาวุธเรียบร้อย ผู้กอง อินตองหลุดปากเรียกด้วยความดีใจเมื่อเห็นว่านายทหารหนุ่มอยู่ในสภาพปลอดภัยทุกอย่าง และดูดีกว่าวันแรกที่เขาพามามาก ผมมาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าดีใจจริงๆอินตอง ร้อยเอกชนะศึกเรียกออกไปเช่นกันใช้สองแขนดันตัวให้ลุกนั่งเต็มตัว จากที่นั่งอยู่ในท่าครึ่งนั่งครึ่งนอน ผู้กองดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับเนี่ย อืมแกล่ะ ปลอดภัยดีใช่ไหม ไม่หักไม่งอไม่ยุบไม่น่วมครับ ผู้หมู่หนุ่มยังมีแก่ใจพูดเล่นหัวอยู่ งั้นบอกมาเร็วๆเชียงรัฐเราเป็นยังไงบ้าง เขายิงคำถามต่อลูกน้องคนสนิท อินตองหน้าสลดลงทันทีพร้อมถอนใจลึกๆแตกเป็นเสียงๆครับพวกว้าแดงฆ่าทุกคนที่เหลืออย่างโหดเหี้ยมเผาทุกอย่างจนราบเป็นหน้ากอง หมูหมากาไก่มันก็ไม่เว้น ไอ้ผีนรกเขากัดกรามกรอดตาถลึงโปน ท่านเจ้าล่ะเป็นอย่างไรบ้างเวลานี้อยู่ที่ไหน สิ้นแล้วครับผู้กอง รายละเอียดผมไม่รู้รู้แต่ว่าเวลานี้พระศพของท่านเจ้าอยู่ที่เมืองหาง หานฟ้ากับสางนุพาไป ชนะศึกนิ่งอึ้งไปทันใดแต่ก็พึมพำเสียงเครือออกมา เจ้านางเดือนดารากับเจ้าฟ้าแสนคำคงจะเสียใจมาก ไอ้พวกว้าแดงมันโหดเหี้ยมเหลือเกิน ผู้กองแปลกใจไหมครับว่าทำไมผู้กองหานฟ้ากับหมู่สางนุถึงได้รอดไปเพียงสองคน ส่วนทหารองครักษ์คนอื่นๆกลับตายกันหมด แกสงสัยอะไรว่าไปเลยไม่ต้องสำนวนโวหารหรือมิบเมมอะไรยังไงชนะศึกหรี่เสียงลง ในกองทัพของเรามีหนอนบ่อนไส้ครับผู้กองผมถึงไม่แปลกใจว่าทำไม ผู้ตรวจการหน้าของเราถึงได้ถูกตรวจพบอย่างง่ายดาย หมู่สงสัยสองคนนั่น ครับ อย่างที่ผมบอกผู้กองวันนั้นแหละทำไมผู้กองหานฟ้าถึงได้พูดวิทยุด้วยภาษาว้าแดง และทำท่าลับๆล่อๆกับหมู่สางนุตลอดเวลา ดี ขอให้ได้พยานหลักฐานเท่านั้นฉันฆ่าไม่เลี้ยงแน่ ผู้กอง อินตองหรี่เสียงเบาหวิว เวลานี้ผมให้คนของเราเฝ้าจับตาดูพวกว้าแดงและผู้กองหานฟ้าเรียบร้อยแล้ว ร้อยเอกชนะศึกรีบถามอีก มีพวกเรารอดมากน้อยแค่ไหน อืมเวลานี้ผมรวบรวมได้สิบกว่าคนแล้ว แม้หลายคนจะบาดเจ็บแต่ก็ได้พวกปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยนี่แหละช่วยรักษาพยาบาลให้ สิบเอกอินตองบอก ทำไมไม่พามารักษาที่นี่ล่ะฉันดูแล้วน่าจะปลอดภัยดี อินตองตอบโดยไม่ต้องคิด พวกเราหลายคนไม่ยอมให้ปลดอาวุธนะสิผู้กอง จริงสินะ ภาวะสงครามแบบนี้ขาดอาวุธเหมือนขาดใจ สำหรับผู้กองผมต้องยอมเสี่ยงเพราะไม่ยอมฟื้นเลย ที่นี่ดูแลรักษาผู้กองดีใช่ไหมครับ ก็ถือว่าดีในภาวะเช่นนี้ฉันยังแปลกใจอยู่นี่ว่าทำไมถึงได้ทำดีกับเราขนาดนี้ สิบเอกอินตองหันมองไปนอกประตูเพิงพัก เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวๆนั้นจึงลดระดับเสียงลงก่อนเอ่ยขึ้น พวกนี้ได้รับการช่วยเหลือจากกาชาดสากล แล้วไง พวกนี้ถึงได้ทำดีกับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่อย่างเรามอญ ว้าแดงกะเหรี่ยงคะฉิ่น ในนี้มีพวกว้าแดงแตกทัพเข้ามารักษาตัวด้วยนะครับ เฮ้ย งั้นก็ได้เสียบกันเท่านั้นน่ะสิ เสียบได้ไงโดนปลดอาวุธหมดแล้วไม่งั้นได้ยิงกันเปรี้ยงปร้าง หน่วยคุ้มกันของพวก เอ็น จี โอ นี่มีเยอะไหมหมู ไม่ต่ำกว่าห้าสิบครับผู้กองอาวุธดีๆทั้งนั้นไม่เอี่ยมด้วย แต่ที่ขัดตาก็คือมีทุกเผ่าพันธุ์เข้ารวมกัน จนผมยังอดแปลกใจไม่ได้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกค่ะเพราะที่นี่ทุกคนทำเพื่ออุดมการณ์ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คืนทำแบบนั้นต่างประเทศไม่ให้เงินสนับสนุนก็จอดไปนานแล้ว เสียงนั่นดังแทรกขึ้นพร้อมกับเรือนร่างระหงของเจ้าของเสียงโผล่เข้ามา คุณดาวราย ร้อยเอกชนะศึกหลุดปากออกไป ขอโทษนะคะที่เสียมารยาทเข้ามาขัดจังหวะ แต่ฟ้าจวนมืดแล้วหมดเวลาเยี่ยมเพียงเท่านี้ เพราะอะไรคุณสองคนคงรู้ดีนะ หญิงสาวเอ่ยเสียงเข้มเดินเข้ามาวางตะเกียงน้ำมันก๊าซ ข้างๆแคร่นอนของนายทหารหนุ่มเพิงพักแห่งนั้นสว่างขึ้นทันที ขออีกห้านาทีได้ไหมครับเรายังคุยกันไม่จบ ชนะศึกต่อรอง เพราะยังไม่หมดข้อข้องใจกับลูกน้องคนสนิท ห้านาที โอเคค่ะฉันรู้ว่าทหารอย่างพวกคุณต้องรักษาเวลา ขอบคุณครับ หญิงสาวสวยพาเรือนร่างหน้ามองออกไปแล้ว สิบเอกอินตองรีบเอ่ย แม่คนนี้ท่าทางจะเป็นระดับหัวหน้าของที่นี่สวยแต่ดุมากครับผู้กอง วันแรกที่ผมพาผู้กองมาหวิดปะทะกันแล้ว เพราะผมไม่ยอมปลดอาวุธ ร้อยเอกชนะศึกเห็นด้วยกับสิบเอกอินตองโดยพยักหน้ารับนิดหนึ่ง แล้วรีบถามเข้าเรื่องที่ค้างคาใจอยู่ เฮ้ยอินตองฉันรอดมาได้ยังไงวะ อินตองเอ่ยย้อนกลับไปยังวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น ตอนนั้นผู้กองสั่งสละฐานจรวดของพวกมันก็ตกลงมาพอดี เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวผมเองก็นึกว่าไม่รอดเหมือนกัน แต่เหมือนนรกยังไม่ต้องการชีวิตของผมกับผู้กอง เพราะบังเกอร์ที่เราหลบอยู่ พังลงมาทับร่างของเราสองคนอย่างเหมาะเจาะ เลยกลายเป็นที่กำบังเมื่อจรวดลูกต่อไปถูกยิงเข้ามา ตอนนั้นผมรู้สึกตัวตลอดเวลา พอทุกอย่างเงียบลง จึงดิ้นรนออกมาจากซากบังเกอร์ และมองหาผู้กอง ตอนแรกไม่เห็นเพราะมืดกับมีฝุ่นควันเต็มไปหมด แต่ไปสะดุดแขนของผู้กองที่โผล่ออกมาเข้าจนได้ พอรู้ว่าผู้กองยังไม่ตาย ก็รีบรื้อซากบังเกอร์ออกจากนั้นก็แบกผู้กองลงจากเนิน หนีขึ้นบนดอยพญาเสือพร้อมกับทหารของเราอีกหลายคน แกตั้งใจพาฉันมาที่นี่เลยงั้นเหรอ ชนะศึกเลือกถามในประเด็นนี้ เปล่าครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกนี้มาตั้งฐานชั่วคราวอยู่ที่นี่คิดเพียงอย่างเดียวคือหนีออกมาให้ไกลจากเชียงรัฐมากที่สุดเท่านั้น ฐานของพวก เอ็น จี โอ นี่ห่างจากเชียงรัฐมากไหม เดินราวสี่ชั่วโมงครับผู้กอง ตกราวๆสิบสองกิโลเมตรครับ ตีนดอยพญาเสือก็อยู่ถัดออกไปทางเหนือนี่เอง ไม่ไกลเลยแค่สิบสองกิโลเมตร ครับผมถึงไม่ไว้วางใจจัดคนของเราออกหาข่าวตลอดเวลา หากมีอะไรไม่ชอบมาพากล ผมจะเข้ามาพาผู้กองเพ่นจากที่นี่ทันที ครั้งนี้ฉันเป็นหนี้ชีวิตแกแล้วล่ะ ชนะศึกเอ่ยออกไปจากใจจริงสายตาที่มองลูกน้องคนสนิทฉายแววซาบซึ้งชัดเจน ผู้กองอย่าคิดมากแบบนั้นสิครับผมมีชีวิตอย่างทุกวันนี้ได้ก็เพราะผู้กอง ไม่งั้นป่านนี้ผมก็เป็นเพียงโจรป่าธรรมดาธรรมดาปล้นสะดมชาวบ้านกินไปวันๆเท่านั้น ดีเราจะร่วมเป็นร่วมตายกันกอบกู้เชียงรัฐกลับคืนมาให้ได้ แน่นอนครับ บ้านเกิดเมืองนอนของเราจะต้องเป็นของเราไม่ว่าเป็นหรือตายไอ้พวกสุนัขจิ้งจอกพวกนี้ต้องตายทุกคน อินตองกัดกามกรอดกรอด เอาละเอาละแกกลับไปก่อนเถอะแต่มีข่าวอะไรคืบหน้าต้องรีบเข้ามาบอกฉันด่วนที่สุดนะ แต่ถ้าจะให้ใครมาแทนต้องไว้ใจได้นะ ครับผู้กองยังไงอย่าฟังพวกบ้าประชาธิปไตยให้มากนะครับเดี๋ยวเกิดเปลี่ยนใจพวกเราจะขาดผู้นำหมายความว่าไงวะ สิบเอกร่างใหญ่ลดเสียงลงอีกครั้ง พวกนี้นักปั่นหัวนะสิครับไม่ว่าจะเป็นใครดึงเข้าเป็นพรรคพวกหมด ไม่งั้นจะมีทุกเผ่าพันธุ์มาอยู่รวมกันได้เหรอครับ เออคอยดูต่อไปก็แล้วกัน เอานี่ไว้ใช้นะครับผู้กอง อินตองบอกพลางส่งดาบปลายปืน เอ็ม สิบหก ที่ฝนจนคมกริบให้นายทหารหนุ่ม ขอบใจว่ะ เขาไม่แปลกใจที่ลูกน้องมือดีนำเอามีดที่ยาวคืบกว่าซุกซ่อนเข้ามาได้ ผมไปละครับผู้กองเตรียมรับการปั่นหัว กับแม่ตาสวยดุนั่นให้ดีก็แล้วกัน รับรองว่าซาบซึ้งก็แล้วกันฮ่าฮ่าฮ่า อินตองหัวเราะร่วนแล้วล่าถอย ชนะศึกไม่ยอมขำด้วยอย่างแน่นอน เพราะมองไปข้างหน้าหนักอึ้งที่จะปลดแอกจากศัตรูคู่แค้นที่ปล้นฆ่าเอาแผ่นดิน และอัญมณีใต้ผืนดินไปอย่างป่าเถื่อน และโหดร้ายที่สุด โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ